มาทุกคน เดี๋ยวพามาดู อ๋อนี่ไง
นี่เหรอ
เออ
เอ้า กล้องมาได้ไงอ่ะ <laughs> ตั้งเองทำเอง อ่ะทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ดูหัวยุ่งเหยิงหมดเลย รีบไปหน่อยเพราะว่าวันนี้นะคะแม่โบจะมาทำชาบู เห็นไหมเห็นไหมเห็นต้นหอมยักษ์ไหมวันนี้นะคะแม่โบกำลังเตรียมของ สำหรับทำชาบูกินที่บ้านเพราะว่าวันนี้ไม่อยากออกไปไหนอยากจะกินที่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวจัดของเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปเรียกพ่อยิ้มมันมาเย้มานี่แล้วมาถ่ายคลิปกันแล้วเย้ม มากินชาบูแล้ว
เดี๋ยวนี้เปิดคลิปคนเดียวไม่เรียกเลยเหรอ
เอาเรียกทำไมอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอานี่ออกไปตลาดมาเหรอ
ไม่ใช่
หรือว่าสั่งเข้ามาหน้าบ้าน
ไปตลาดมาเขาอยากทำกินชาบูแบบสไลด์หมูบางๆแบบเป่าแล้วปิว
เอาหมูอะ
เขาเห็นมีหมูอยู่ก้อนหนึ่งอะในช่องฟิตอะ
หมูแข็งอะ เอาแล้วแม่เอามาแช่น้ำจะได้กินกี่โมงกี่ยาม
เขาอยากกินบางๆอะกะว่าจะเอาไอเนี่ยตัวเนี่ย สไลด์
เฮ้ยมันมีปอกมะละกอไง เฮ้ยมันได้เหรอ
ตัวเคยไปซื้อหมูสไลด์ที่ไอ้นี่ปะแมคโครอะมันไม่บางอะกินแล้วมัน
อืม อ๋อมันหนาใช่ไหม
มันใหญ่เกิน
เดี๋ยวเขานึกก่อนนะ
รอสักครู่นะครับ ใช้หมอง นั่งมาที่
นึกออกแล้วทุกคนเดี๋ยวให้พี่โบทำเสร็จก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพี่ยิ้มจะพาไปดูแล้วกันว่ามันใช้ได้เปล่าแล้วก็มันจะเอามาสไลด์ได้จริงหรือเปล่านะ
ชัวร์ไหม
แต่เป็นน่าจะชั่วว่ะน่าจะชั่วเพราะว่าไป
อันนี้ชัวร์ไหม ต้องขโมยไหม
ต้องบอกเลยว่าต้องไปขโมย
ต้องไปขโมยพ่อนะ
เราไปบอกพ่อดีๆก่อน
ไม่บอก
อ้าว
คือใช้ไม่ได้ก็เอากลับไปตั้งไว้ที่เดิมไง
ก็ถ้าใช้ได้เราก็ใช้
ถ้าใช้ได้ก็ใช้ใช้ไม่ได้ก็ค่อยไปแอบ
ไปดีไปดีไปเนี่ยเขาเตรียมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคไป
ไม่รู้อยู่
เดี๋ยวพี่ยิ้มจะต้องนำพี่โบไปเดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้เครื่องที่พี่ยิ้มว่าเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ
ใช้แล้วมันไม่พังไม่ผุสลายใช่ไหม
ไอ้บุบสลายไม่บุบสลายหรอกแต่มันเป็นของเก่าที่พ่อเก็บมานานมากไง
ของเก่าย่อ
แต่ว่ามันก็โบราณแหละแต่ว่ามันน่าจะเกิดทันในยุคของที่ทุกคนเกิดนี่แหละแต่มันไม่ได้ใช้เอามาสไลด์หมูเนี่ยดิ
ของโบราณเหรอ อ้าวมันทำอะไรอ่ะ
มันว่าแสงแข็งนี่แหละเดี๋ยวพาไปดูกันอาจจะคิดไม่ถึงไป
มันคืออะไรวะ
มาทุกคน เดี๋ยวพามาดู อ๋อนี่ไง
นี่เหรอ
ยังเคลอะเลย
มันใช้ได้เหรอตัว
ไม่รู้เอานี้ถ้าใช้ได้เดี๋ยวจะบอกต่อนะเอาไปลองดูก่อนนะ โอ้ยลังเสียลังเสียลังเสียโอ้ยสัตว์
เปลี่ยนไหมไปกินที่ร้าน โอเคนะคะทุกคนบ้านนี้นะคะต้องกินแบบพิสดารเท่านั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเครื่องใส่น้ำแข็งเครื่องนี้มันสามารถสไลด์หมูให้มันเป็นแบบบางๆแบบชาบูได้ไหมถ้าใช้ได้เดี๋ยวแม่โบจะบอกต่อนะทุกคนมาลุ้นกันลุ้นด้วยอย่าให้พ่อรู้ พ่อไม่รู้หรอกพ่อไม่ค่อยออกมาตอนดึกๆพ่อดูโทรทัศน์โอเคเดี๋ยวให้พ่อยิ้มล้างก่อนนะ โอเคล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปวางบนโต๊ะเลย
ต้องค่อยๆเค้นเอ้ยโอ้โหสัตว์
โคตรหนักเลยเหรอกี่กิโลอะ
จะหาว่าแกล้งหนักจริงๆ
อะไร
คนขายสมัยก่อนเนี่ยมันต้องแข็งแรงขนาดไหนวะเนี่ย
เราก็จะหมูใส่ไปตรงนี้ นี่นะครับ
อ๋อเสียบเข้าไปเลยเหรอ
วางไปปั๊บนี่นะมันจะมีใบมีดอยู่นี้
เออ
แล้วก็หมูปั่นมันหมูจะกรีดชิด
วงกลม โอ้โห
ถ้าเป็นอย่างที่คิดนะ
อันนี้คือการคาดคะเน
ถ้าเป็นอย่างที่คิดนะมันจะต้องออกมาอร่อยมากแน่ๆ
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
ไปพร้อมแล้วหมูอยู่ไหนอะ
หมูอยู่ในช่องฟรีซกัน
มา มาดูว่าหมู ใช้ยังไงวะรุ่นนี้ วางไปปั๊บนี่นะมันจะมีใบมีดอยู่นี้หมูจะกรีดชิดชิดชิด
วงกลม โอ้โห
ใช้เป็นแล้วเว้ยเครื่องอะ
ทำยังไง
ใส่ไปอย่างนี้ก่อนเว้ย พับก็ให้อย่างนี้เว้ยเห็นปะนี่อันนี้คลายล็อกเว้ย
อ๋อ
แล้วก็ตบลงไปเว้ยนี่ ไอ้นี่มันฉลาดจริงๆ
เจ้า
ก็ล็อกไปเว้ยแล้วก็ปั่นเว้ย ครับ
โอ้โหเอามาเป็นน้ำแข็งใสเลยทุกคน
สุดยอดว่ะตัวโหนี่หมูชาบู
ทำไมมันเป็นเหมือนหมูบดเหมือนคล้ายๆทำผัดกะเพราเลยวะตัว
เฮ้ยตัว
นี่หมูชาบู
เดี๋ยวไม่เป็นไร
เดี๋ยวพอน้ำเสมอ เดี๋ยวมันจะเป็นแผ่นเอง
ตรงไหนไม่เสมอเอาไปผัดกะเพรา
จริง ใช่
แล้วกะเพรามาจากเมืองกาญ
ใช่
ดูความพยายามของพ่อยิ้มนะทุกคน
เฮ้ยนี่
ไหน
เป็นไง
โอ้โห
เขาเรียกว่าบางบาง
คิดได้ไงวะถามจริง
คนจังไร
อะไรนะ
คนจังไรยังคิดได้ อ่ะต่อ
ดู
ทำไมกินชาบูเหนื่อยอย่างนี้วะไอ้เหี้ย กินมากเลย
ไหนวะเขาไม่เห็นความน่ากินของมันเลยเนี่ย
หันไปก่อนหันไปก่อนหันกล้องไปก่อนพร้อมนะมา3
พร้อมยัง
2 1ฟับ เห็นไหม
น่า
หมูสไลด์ ตะเกียบอยู่ไหนน่ะดูถูกเป็นคนดูถูกคนดูความสุกเร็ว1นี่5เห็นไหมสุกแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันบางเห็นไหม
เออว่ะ พอดีคำ
ชิมอ่ะชิม กูอย่างกับญี่ปุ่น
ใช้ได้
ไม่อยากจะคุยเยอะเดี๋ยวพี่ยิ้มสไลด์ต่อให้
โอ้ยตัวเราเลี้ยงคนหิวแล้ว
ผมบอกตัวแล้วว่ามันเด็ด อะไรนะครับกลิ่นหอม
หอมไหม
ฮะ
อ๋อ
อะไรเครื่องสไลด์หมู
ใช่เครื่องสไลด์หมูพ่อดีไปได้มาใหม่ไง
แล้วไปสั่งที่ไหนมาเนี่ย
หมูสไลด์เหรอ
เนี่ยเครื่องเนี่ย
เครื่องเหรอ import มาจากอเมริกาเลยนะอเมริกาเหนือ ตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเขาไปใกล้เดี๋ยวมันตีหน้า
ทำไมมันเหมือนที่พ่อเก็บไว้เลยวะเนี่ย ฮะ
อย่างนั้นเขาเรียกว่าลน
นี่มึงไปเอาหน้าบ้านพ่อมาใช่ป่ะเนี่ย
อเมริกา
อเมริกาส้นตีนอเมริกา เหี้ย
ถ้าแตกอันตราซินจ่ายเข็มละ500 บาททันที
ก็เมียมันอยากกินหมูสไลด์นี่พ่อดูดินี่เห็นไหมหมูสไลด์
กูมึงนี่มันหัวกูเห็นมึงแล้ว
เป็นไงนี่
แล้วเวลาของกูเนี่ยแม่งโกรธมันลกลกไอ้สัตว์
I'm genius
I'm genius
I'm genius I'm genius
เวลากูเก็บไว้นะแม่งบอกลกจะเก็บไว้ทำไม
นี่
พอเก็บมาตั้งนานแล้วเนี่ยตั้งแต่มึงเด็กๆอ่ะ
เดี๋ยว เลิกด่าชิมก่อนเดี๋ยวจะร้องว่าโอ้โหเครื่องใส่น้ำแข็งทำได้อย่างนี้เลยเหรอชิมไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอออร่อย
อร่อย อร่อย
นี่ไปเอาของพ่อไปล้างเก็บไว้ดีๆนะ
นี่
แหมแล้วมาทำซะสวยเลย พ่อเอามาพ่อก็ยังไม่ได้ไอ้นั่นเลย
โอ้พ่อซื้อมาพ่อยังไม่เคยใช้เลย
สัตว์ใต้กล้ามแล้วมั้งกูเนี่ย
ดีอย่าพ่อเสียนะ
เออเดี๋ยว ของดีๆอย่างนี้ตั้งกล้องเลยทุกคนตั้งกล้องเลยชิมเลยเดี๋ยวพี่ยิ้มสไลด์ให้
นี่
เป็นไง
ชิ้นนี้
พี่ยิ้มไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้ว
นานมาก
จุ่มโอ้โห
แล้วมันจะสุกเร็วไหมเนี่ย
หอมมาล่า เป็นไงครับเป็นไงครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับพี่ชูศรีครับ
นี่สุกแล้วสุกแล้ว
นะไอ้นะกี่วิ
10 วิ
10 วิโอ้โห
เพราะว่าเขาอยากได้สุกๆแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนิดนึง
นี่นะครับนี่คือหมูสไลด์ด้วยเครื่องใส่น้ำแข็ง โอ้โห เป็นไงครับทางบ้าน
นุ่ม
นุ่มใช่ไหมเขาบอกแล้วบางไหม
บาง
ถูกใจไหมโอ้โหผัวเก่งไหม
ใส่ยัง
โอ้โหเป็นไงวันนี้ต้องยกนิ้วโป้งให้เลย อ่ะสำหรับคุณอาลีนะครับวันนี้โอ้โหเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นยังไงเลยเพราะยังไม่ได้กินอะไรเลย
เอาแล้วพ่อไปไหนวะเนี่ย
พ่อเข้าบ้าน
เดี๋ยวนี้ก็เดินสายด่าเหรอ หายไปแล้ว โอ้โหเป็นไงแม่ญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่น
โอ้โหเป็นไงแล้วเครื่องใสเป็นไงญี่ปุ่นไหม
ญี่ปุ่นอย่างนี้เราก็ต้องบินไปแล้วนะ
ไม่ต้องขึ้นเพียงแค่คุณมีเครื่องนี้ คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนคุณได้อยู่ญี่ปุ่นเลยทีเดียวรีบๆชิมนะครับเดี๋ยวหมูสไลด์ผมละลายนะครับ
ละลายในปากป่ะ
ละลายในเครื่องนี่แหละครับเดี๋ยวใส่ไม่ออก เป็นยังไงเป็นยังไง
มันนุ่มจริงว่ะ
มันนุ่มจริงว่ะ
แนะนำไปหาเครื่องนี้มากันเครื่องนี้มันเก็บมานานมาก
ซื้อเถอะ
ซื้อเครื่องใช่ไหม
ซื้อหมูสไลด์
โอ้ ตัวเขาถูกใจมากเลยดูดิ โอ้โห กินข้างเครื่องกินข้างเค เครื่องนั้น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
รักมันจริงๆเลย
ภูมิใจนำเสนอ
รักมันจริงๆเครื่องนี้บอกเลยว่าใครขอซื้อ 40,000 ผมก็ไม่ขาย
ขายเท่าไหร่
300มันแพงไปชั่งกิโลเลยเห็นไหมของเก่าพ่อมีคุณค่าทุกชิ้น โดนเข้าไปหัวทับลั่นกู หัวโนเลย
พ่อตบ
พ่อตบอ่ะแม่นิสัยพ่ออ่ะชอบลงไม้ลงมือกับลูกอ่ะ โอ้ลูกเอ๋อขึ้นมาทำไงอ่ะไปดีกว่าครับทุกคนคลิปนี้เราต้องลาไปด้วยความสนุกสนานของวันนี้มากๆแต่เดี๋ยวมาไปหาหมอก่อน
พ่อเช็คสมอง
พ่อตบวันนี้ครับเราต้องลาเพียงเท่านี้ครับสำหรับ EP นี้นะครับ
ใช่แล้ว
EP หน้าเราอาจจะใช้เครื่องนี้ ทำอะไรต่อ
ยังไม่รู้
โปรดติดตามตอนต่อไปแล้วก็กด
ใช่แล้ว
Subscribe กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ใครจ้า
โบโยชิ Channel
จ้าไปคลิปของเราออนมันไหนบ้างจ้า
on ทุกวันอังคารพุธศุกร์อาทิตย์ <laughs> เวลาเที่ยง
กูบอกแล้วมึงก็จำไม่ค่อยได้ไม่มีเลทตั้งเวลาไว้
โอเค
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับเครื่องนี้เราจะมาทำอะไรต่อรอลุ้นกันครับทุกคน
รอติดตามนะคะ
รอติดตามเลยว่าเครื่องนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างมันไม่ใช่แค่ใส่น้ำแข็งทำน้ำแข็งใส่ได้อย่างเดียวมันทำชาบูได้ด้วยโอ้โหสุดยอดแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอตัวไปกินชาบูก่อนนะคะ
มีของดีๆแปลกๆ